หลังจากเมษายนนี้นะครับผมที่มีข่าวว่าจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมก็ได้ไปถามความคิดของคนเลี้ยง นกกรงหัวจุกหลายๆคนนะว่ามีความคิดอย่างไรนะ ถ้าว่านกกรงหัวจุกปลดล็อกอย่างจริงจังนะครับผมเพื่อนๆเขาก็จะ มีความคิดมีแนวทาง จะทำอะไรกันบ้างก็ไปสอบถามและรวบรวมมาให้เพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกนะครับผมได้ฟัง เกี่ยวกับการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ มาฟังท่านเลขก่อนนะก็เป็นความคิดที่ดีนะครับผมได้ถามไปว่าถ้านกกรงหัวจุก ปลดล็อกใช่ไหม เพื่อนๆจะ ทำอย่างไรกันนะหลังปลดล็อกผมก็ได้ถามไปนะ ถามพี่ๆนาๆนี่แหละครับผมท่านเลขก็ได้บอกว่า เขาคิดไว้นานเลยนะเขาอยากจะชำนกเป็น10ตัวนะครับผมเพื่อหานกเก่งๆ ไปขายเอากำไรนะครับผมอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับผม เหมือนเราซื้อนกมาใช่ไหมเจอฟาร์มเก่งๆเราซื้อมา10ตัวนะ เพื่อบางตัวอาจจะมีสักตัวนะครับผมที่เป็นดาวเด่นๆเอาไปขายทำกำไรได้โตนะครับผมมันร้องดีเล่นดีเจอตัวดีไปนะครับผมเพราะว่าเราชำตัว2ตัวนะโอกาสเจอตัวเก่งมันยากคิดดูนะแต่พี่ก็บอกว่าชำเป็น10ตัวนะโอกาสที่จะเจอนกร้องที่จะเจอนกเก่งมันก็ค่อนข้างมากกว่าที่เราเลี้ยงตัวเดียวอยู่แล้วนะครับผม จริงไหมเพื่อนๆว่า มันเป็นเราสามารถสอบถามกันได้นะครับผมหลังจากปลดล็อกเขาก็มีความคิดของเขาที่เขาบอกว่า ชำนกเยอะๆใช่ไหมเพื่อเจอนกเก่งเพื่อเจอ เสริมนกที่เป็น ดาวดวงใหม่ขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็ดีนะ ถือว่าหัวฉลาดเพราะว่าผมก็ เม็ดเงินตรงนี้นะครับผมมันก็จะได้อยู่ในประเทศนะครับผมประเทศจะได้ พูดง่ายๆเงินเข้าจากนกกรงหัวจุก มันเป็นเม็ดเงินอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ ดีใจนะครับผมอันนี้ก็คนแรกนะ คนที่สองนะครับผมบอกว่าถ้านกกรงหัวจุกปลดล็อกจะมีคนเลี้ยงนกเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เขาบอกว่าเขาจะไป ปลูกกล้วยน้ำว้าปลูกกล้วยขายนะครับผมก็ขายชาวนกกรงนี่แหละครับผมขายหลายๆเจ้า เขาปลูกกล้วยขายเพื่อนๆลองคิดดูนะนี่ขนาด เพื่อนๆ FC ในช่องเรานะยังมีหลากหลายคนนะครับผมคิดทำงานนะครับผมถ้าว่านกกรงหัวจุกปลดล็อกจะเพิ่มช่องทางให้กับพวกเขาผู้คนเหล่านี้นะ ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนเหล่านี้นะครับผมเป็นความคิดไอเดียที่ดีผมเอามาเผยแพร่นะเพื่อ เพื่อนๆ FC ในช่องผมได้เข้ามาเห็นนะได้เอาเป็นแนวทางได้เอาเป็นตัวอย่างได้เราซื้อมาชำไว้นะเราอาจจะมีนกเก่ง ใครๆจะไปว่าอะไรได้นะบางครั้งอาจจะมีนกเงินหมื่นเงินแสนเกิดขึ้นภายใต้การชำนกกรงหัวจุกของเราก็เป็นได้นะครับผม แล้วก็กล้วยเห็นไหมปลูกกล้วยให้นกกินอันนี้เป็นหลักเลยใช่ไหม กล้วยนะครับผมเอาไปทำกล้วยทอดกล้วยนู้นกล้วยนี้กล้วยนั้นได้หลายกล้วยนะครับผมกล้วยบวชชีเห็นไหม แต่ละคนหลากหลายความคิดนะครับผมสามารถนำมา ทำเป็นอาชีพได้ อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับผมก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับผมเผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้หาตังค์หานู่นหานี่ ถึงเราไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับผมเราปลูกไว้ให้นกเรากินเองนะครับผมหรือว่าปลูกไว้สวนหลังบ้านจะไป หนึ่งนกเรากินเองสองเรากินเอง ได้ทุกอย่างนะต้นกล้วยมันมีประโยชน์หลากหลายมากนะครับผมต้นกล้วยนะ และอีกอาชีพหนึ่งจะเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายนะครับผมก็คืออาชีพ ช่างกรงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะใช้ฝีมือมากนะครับผม ยิ่ง คนเลี้ยงนกกรงหัวจุกเยอะเท่าไหร่นะอาชีพช่างกรงก็ยิ่งมากขึ้นนะแต่ว่าช่างกรงมันต้องการใช้ฝีมือเยอะนะครับผม ทั้งฝีมือความอดทนอะไรมากมายนะครับผมแต่ถ้าช่างเก่งๆนะครับผม ผู้เล่นเขาพร้อมที่จะทุ่มเทเสียสละ ตังค์ทุกบาทนะ เพลงแต่เขาก็ยอมนะถ้ามันสวยมันนุ่มนิ่มนั่นช่างฝีมือไทยเก่งอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาฝาก เพื่อนๆก็ลองคิดกันดูนะถ้าปลดล็อกเผื่อมันจะมีอะไรบูมขึ้นมานะ มันก็จะเป็นผลดีต่อเพื่อนๆนะครับผมทางที่ดีก็ตอนนี้เพื่อนๆต้องปลูกกล้วยตั้งไว้แล้วนะครับผม เมษานี้อีก2 เดือนเพื่อนๆจะได้ทันนะครับผมทันการขายกล้วยมันหลายอาชีพมันผุดขึ้นมาแน่นอนแหละไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อหูขาวมาชำ ซื้อนก นกฟาร์มนกอะไรมานะ จัดได้เลยนะครับผมทีนี้จะมีแต่นกเก่งขึ้นเก่งขึ้นขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่า วัฏจักรนกป่าจะตัดไปนะเขาจะไปซื้อที่ว่าแบบนกฟาร์มลูกนกเบิ้ลอาชีพ เก่งๆเบิ้ล3เบิ้ล2เบิ้ล3มาแล้วอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับผม ถ้าเขาประกาศปลดล็อกวันไหนเพื่อนๆก็ชมได้เลยนะครับผม มันจะมี สิ่งดีๆนะเกี่ยวกับเพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกขึ้นเยอะอยู่แล้วนะทั้งผู้เล่นหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับผมจะทำให้การแข่งขันดุเดือดและเข้มข้นขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ที่มีเสน่ห์นะครับผมเพราะว่า เราดูถูกไม่ได้นะบอกเลยนะนกกรงหัวจุกตอนนี้ หลายตัวนะครับผมค่าตัวมูลค่า อัพเกินล้านไปหลายตัวแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเป็นเกมกีฬาอีกหนึ่งเกมกีฬานะที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานนะครับผม เปรียบเสมือนวัฒนธรรมเลยนะครับผม บางจังหวัดเขาเลี้ยง คือวัฒนธรรมของเขาเลยนะครับผมกินกาแฟกินอาหารเช้าใช่ไหม จะต้องควบคู่ไปกับการนั่งดูนกกรงหัวจุกร่ายรำร้อง และใครมีไอเดียต่างๆหลังปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเพราะว่าเราสามารถ ยังไงอะแนะนำกันได้นะครับผมเพราะว่า นกกรงหัวจุกการที่จะปลดล็อกนะมันมีโอกาสแค่ปีนี้ปีเดียวนะเพื่อนๆ ถ้าปลดล็อกได้นะเขาปลดล็อกมานานเลยนะครับผมอันนี้เป็นปีนี้นะครับผมที่เขามาปล้ำจนเกิดการ พิจารณาปลดล็อกนกกรงหัวจุกใหม่นะ ตั้งแต่ผมอยู่มาผมเกิดมานะครับผมก็เพิ่งเห็นปีนี้นะครับผมที่เพิ่ง ตัดสินใจ ว่าจะปลดล็อกนะครับผมโอกาสสูงมาในการปลดล็อกนะครับผม ใครมีแนวทางดีๆหลังปลดล็อกคอมเมนต์เข้ามาได้นะ และผมก็ได้มองไว้อย่างหนึ่งด้วยนะครับผมก็มองว่าหลังจากนกกรงหัวจุกปลดล็อกนะครับผมหนอนนกก็ต้องขายดีถูกไหม คนซื้อนกมาชำเยอะนะครับผม นกก็มาก พอนกมากใช่ไหมทีนี้นกกรงหัวจุกเยอะ หนอนนกก็ต้องเป็นที่ต้องการ ของตลาดเยอะพอคนซื้อนกจะมาชำจะมาผสมพันธุ์ใช่ไหมนกกรงหัวจุกถ้าได้กินหนอนกินอะไรไม่ถึงมันไม่เคยนะครับผม อันนี้ผมก็คิดเอาเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาอาชีพเอาอะไรมาฝากให้เพื่อนๆในช่องได้รู้นะว่าหลังปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผม เพื่อนๆจะได้มีแนวทาง ใครปลูกกล้วยก็จะได้ปลูกล่วงหน้าไว้ก่อนทันถึงท่วงทีพอดีนะ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปหลังปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ เอามาฝากนะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ